ครับผมสวัสดีเพื่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ทางหน้าว่างๆมื้อหนึงเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวพัดลมที่ได้มานำเพิ่นเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะพัดลมเก่าแต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าอันขดลวดตัวนี้มันดีหรือบ่นี่ครับนี่ นี่ครับผมนี่ขดลวดตัวนี้มันดีหรือบ่เนาะครับเนาะนี่แหละครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาแกะเบิ่ง มาเช็คเบิ่งขดลวดนี่นี่นะครับเนาะว่ามันจะใช้ได้หรือบ่ถ้าใช้บ่ได้ก็ทิ่มไปเนาะครับเนาะอ่าครับผม ก็ปล่อยไว้มันก็เป็นคาราคาซังคือเก่าครับเอาเดี๋ยวเราจะมาแกะเบิ่งครับผมพัดลมตัวนี้มันจะดีหรือบ่ครับผมไป ครับผมเดี๋ยวเรามาทำการแกะกันเลยครับผมเพื่อน เพื่อนๆเนาะทุกคนเนาะครับผมอ่าแกะออกเลย จัดการม่างเลยครับผมนี่รื้อออกมาเลยโอ้โห สนิมเคอะเลยครับข้างในเอออันนี้ก็สะอาดดีครับผมอืม สนิมเคอะโอ้หลวมโอ้ หลวมครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาแกะเบิ่งขดลวดครับว่าเป็นจังไดขดลวดใช้ได้บ่น้อครับผม เพื่อนๆเข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่างนากรอบพระเด้อครับผมขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะอ่า ทั้ง YouTube อ่าทั้งคลิปเลี้ยว Facebook ครับผม ช่างนาก็มีช่อง YouTube ก็โอ้โหสะอาดดีครับนี่เออตรงนี้สะอาดดีครับผมใช้ได้ บูทยังดี ครับผม โอ้โหแกนครับแกนซึกเบิดเลยครับผม บูทยางเปื่อยหมดครับบูทยางก็เปื่อยหมดเลยครับผมอืมไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูขดลวดกันว่าขดลวดนี้ยังดีไหม ถ้าดีก็ฟุกเลยครับผม นี่ครับโอ้มองนี่เป็นปัจจัยหลักของพัดลมนะครับเด้อนี่ต้องระวัง จับให้ดีๆครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมา เช็คดูฟิวครับผมว่าขาดหรือเปล่า อืม นี่ครับ ใส่คีมหนีบ เดี๋ยวมาเช็คเบิ่งฟิวครับผมว่าฟิวขาดหรือบ่โอ้ ห้อยใหม่เลยครับ ไม่ขนาดนี้ฟิวขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวเช็คดูก่อนครับผม เอาทุกคนดูเข็มเด้อครับถ้าเข็มขึ้นก็แสดงว่าไม่ขาด โอ้ไม่ขาดครับผม ขดลวดยังดีเด้อ ขดลวดดีอยู่ครับ <coughs> เอาแล้วทำไมมันไม่มีระบบไฟไปในสายเนาะเดี๋ยวดูก่อนเช็คดูก่อน มันเป็นเพราะอะไร เออดี วงจรยังดีนะอ่าเดี๋ยวเรามาเช็คดูเบอร์หนึ่งเบอร์สองสรุปแล้วว่าดีครับผม อ่าทีนี้เราก็มาขูดอ่า แผ่นกระดาษทรายแทนแผ่นไมก้าครับผม ครับพี่น้อง สรุปแล้วว่าขดลวดตัวนี้ยังดีเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเราเก็บขดลวดไว้ เอาไว้เป็นอะไร ตัวใหม่ไปครับผมขดลวดยังดีเลย โอ้ดีดีดีครับผม ยังใช้ได้อยู่ขดลวด หาแต่เครื่องมาใส่ตัวนี้มันก็ ค่อนข้างจะจะเสียคือกันนะครับนี่ผมถอดออกนี่คือโค้งมอเตอร์เพิ่นนี่โค้งตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ดัดแปลงใส่ตัวอื่นได้บ่ได้ดัดแปลงนะครับหาอันตัวของคาตาลิของเพิ่นเลยมาใส่เอาได้คือเก่าครับผม กะใส่ทนคือเก่าครับ นี่ เดี๋ยวเก็บไว้เป็นอะไรครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะครับเนาะเดี๋ยวผมไปหาโค้งอื่นมาใส่เบิ่งว่าใส่ได้หรือบ่ สรุปแล้วมื้อนี้พัดลมตัวนี้ก็ยังดีเสียแต่อัน body เพิ่น body เพิ่นก็เอาถิ่ม มันหักมันผุเบิดนะครับเนาะแต่ว่าตัวอันนี้ยังยังดีอยู่ เออเขาทาอยู่เว้ย ก็ดีกันเนาะครับเนาะเอาไว้เป็นอะไรไปนี่ อะไรมือสอง สภาพดีครับผม ในการในการอ่ะสำนี้แล้วครับผมจบคลิปสำนี้แล้วครับผมสู้ๆครับ แสงหน้ากรอบพระครับผม